บอทแม่งสื่อสารกันรู้เรื่องด้วยนะ
ดูไอเป็ดก่อนด้วย ไอเป็ดไม่ได้เซิร์ฟอะไรอ่ะ โอ้ยเซิร์ฟดานแล้วไม่ค่อยอยากเล่นเลย
ลุงจะไปกี่โมงครับวันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ถามดูครับถามดู
เช้าอ่ะ
เช้าเลยเหรอ
เออทำไมหรือ
เราจะไปเล่นรัดเหรอ
ไม่อ่ะ
เราจะเล่นอะไร
ทำไมอ่ะ
นี่จำได้รถมาเยี่ยซิกซิก อะไรมึงไอ้ซิกซิก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ชื่ออะไร
ชื่ออาร์มครับ
เอ้าลุง
เฮ้ยแล้วมึงยังไงอ่ะมึงกับกูเนี่ย
ลุงเฮียม็อกมันท้าทายแล้วมันท้าทายแล้วเฮียม็อกเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วทิ้งอาร์มเลยเออ
ไม่มึงเดินไปหวัดดีที่สอง แจ็ค
เอ้ยหวัดดีเว้ยไอ้ที่สอง
แผลมันจะเป็นแผลเด็เนี่ย แผลในใจด้วย
แล้วเพิ่มไฟแค้นแล้วมันเกลียดกูอีกแล้วครับตอนนี้โอ้โห แม่ อุ้ยใครด่ามันน่ะ
เฮียใครด่า
อุ้ยด่าแรงไปเปล่า
ไม่มีใครพิมพ์นะ
ผมไม่ได้พิมพ์นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้มัน OC เปล่าไอ้เฮีย
ลบไปเลย
แข่งอีสปอร์ตมันในนี่นะมันข้างนอกนะ
เออไอ้เฮีย
เราอ่ะคุยกับมันอะคุยได้เพราะเราเจอมันไง
ใช่ไอ้เฮียนั้นไม่ได้นะใครอ่ะ
MG ละหนึ่งปะใบเหลืองขออนุญาต น่าเกลียดจริงอย่างนี้คือน่าเกลียดมาก
แรงเกินไอ้เหี้ย ใครอ่ะ
เฮียจริง
เออไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
ไม่คือใครอ่ะมือที่สามแหมมือที่สามหวานเสมอเนี่ยครับจุครับตรงนี้ครับผมบอกได้เลยครับว่า แม่
กลับมาลำอีกแล้วครับคุณจี
คุณจีฮะคุณจี
คุณจี
คุณจีฮะแหมใครลิ้นจีไหมฮะใครลิ้นจีไหมฮะ
คุณแช่งหน่อยครับมาลำกันอีกแล้วนะผมเอาอีกแล้วครับผม ข้างนอกไม่จบมาข้างในอีกแล้วครับตอนนี้มือที่สาม
นี่ฮะรอจังหวะนี้ครับให้ใบเหลืองครับแม่ครับเส้นพอดีครับจุครับตรงนี้วันนี้เขาได้เอกประกาศใบเหลืองครับ
ไอ้นี่คอนเอ็กเช็คดิไอ้เหี้ยใครวะ
ตอนนี้ที่คนเอ็กกำลังค้นข้อมูลกับคุณลุงทักลี่อยู่หรือเปล่าตอนนี้ต้องมาดูกันว่าเป็นชื่อใครครับที่จะโดนใบเหลืองนะใบเหลืองแบบนี้ไป
มันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนอะไอ้เมาส์อะ ไอ้เมาส์อะ ฮะ
คุยกับใครครับ
ไอ้ม็อกอะ อยู่ข้างในปะไปดูดิ
ใช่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 ลุงเตรียมมีดด้วยเต็มมีดด้วยเต็มมีด
ไปกันทำเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัส
มึงเล่น
เฮ้ย
แฟน
ว่าไงที่สอง
ครับ โอ้ยโอ้โห
เจอคนโพสแล้วเจอคนโพสแล้ว
กูไม่ได้โพสกูไม่ได้โพส
ลุงเช็คทวิตลุงหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
เออได้กูไม่ได้โพสก็กูบอกอยู่กูไม่ได้โพสมึงแจกใบเลยใครโพสอ่ะ
ไม่รู้ครับมันชื่อ AWM อ่ะ
เนี่ยกูไอ้สัตว์ กูไม่ได้โพสมึงแจกใบเลย
กูคงไม่เยี่ยมมาหยาบมึงในทวิตในเมืองหรอกมั้ง
ไอ้เหี้ยน้ำมันแรงเกินน้ำมันแรงเกิน
กูมีสมองอ่ะกูไม่โง่มึงอ่ะกูไปโพสมา
กินก่อนครับ
ทำไมครับคุณมองทำไมคุณถึงแก้แผนจันทร์อังคารไม่ได้ครับมันเป็นเหมือนรอบที่แล้วนี่เลยครับเนี่ย
ไฟแข่งครับไฟแข่งครับ
รอบหน้าใหม่รอบหน้าใหม่
รอบที่แล้วก็ไม่แข่งเท่านี้หรือเปล่าใช่ไหม
ผมใหม่เยอะไง
มึงให้เฮียเอ็กหาตัวดิกูอยากรู้ใครอ่ะ มึงให้เฮียเอ็กหาตัวดิใครอ่ะ
มันชื่อ AWM
ไม่เป็นไรได้ครับลุง
เฮ้ยไอ้เฮียนี้มันแรงเกินไอ้เฮียมัน OC ทำหาตัวดิใครอ่ะ
ถ้ามันเป็นคนอื่นมันก็ไม่ควร
ใช่
เดี๋ยวจุกมันจะโดนใบเหลืองอ่ะดิผมว่า
ไม่มีกูอยู่บนรถกันสี่คนไอ้สัส
ถ้ากูไม่โดนอ่ะถ้ากูไม่โดนอ่ะ
แซวเล่นไง
ไม่แต่ว่ามึงกับกูเนี่ยมีปัญหาที่ต้องเคลียร์นะบอกก่อน
แล้วมึงหนีกูไม่ได้ด้วยอีสปอร์ตจบแล้วแล้วมึง
ห้ามหนีนะ
ไม่ได้ด้วยวันนี้บอกเลย
เดี๋ยวจะมึงกับกูจะเอากันตรงนี้เลยก็ได้นะกูให้มึงเยอะกว่าด้วย แล้วมึงอุ้มกูเลยกูปลด limit เลยกูปลด limit เลย7 คนเนี่ยเอาเลยปะ
ให้มันพักก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเหนื่อย
พักอะไรครับนักกีฬามันใครก็พักกัน
นักกีฬา
ดูดบุหรี่ตัวเดียวก็หายแล้วหายเหนื่อยแล้วดูดบุหรี่ตัวเดียวก็หายเหนื่อยแล้ว
ไอ้พวกมึงไหวเปล่า
ผมอยากเติมสักหลุมอะครับ
ฮะ
มันมีอยู่แล้วดิแจ็คเอาโอจีเขาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไว้ให้พักก็ได้อาคืนหนึ่งคืนหนึ่ง
กลัวจุกจะไม่ไหวไงผมฟังจากเสียงจุกแล้วดูดิ
ดูดิดูดิเห็นว่ามันล้อหลอกอย่างเงี้ยลุงดูดิลุงเป็นลูกรักได้ไงอ่ะ ลุงเป็นลูกรักกับมันได้ไงอ่ะ
ตอนหน้าลุงมาเอาอีกแล้วไอ้บ้าพูดครับครับครับขายอ่ะ
อยู่กับผม2 คน 3 คนเนี่ยมันบอกว่าอะไรของมึงไอ้เหี้ยกระจอก
มารยาทตกบ้าบุรุษอีกแล้ว
ช่วงนั้นมันอารมณ์ไม่ดีหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ถูกครับลุงถูกครับ
ใช่
ไม่ที่ของเราอ่ะไอ้เหี้ยไปเถอะเพื่อนกูไปละจะอยู่ก็อยู่
ให้มันพักไปก่อนแล้วค่อยเริ่ม เดี๋ยวไปดู เฮ้ยไอ้โมโห ไอ้โมโห
ไม่ใช่ครับลุงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่มันก็ไม่ดูไม่เครียดเหมือนรอบที่แล้วนะรอบที่แล้วที่มันเครียดเพราะมันไม่ได้ตั๋วไง เอาดีมาดูไม่ค่อยเครียดนะรอบที่แล้วมันงอมเลยนะ
ต่อยคอยเห็นอย่างเนี้ยต่อยคอยเห็นอย่างเนี้ย
แต่พวกมันเก่งนะไอ้เหี้ยมันเก่งเว้ย
เก่งผมบอกเลยว่าเก่ง
ถ้าเป็นพวกเราสู้มันไม่ได้อะ
คือที่เข้ามา4ทีมเนี่ยผมบอกเลยเก่งทุกทีมอ่ะ
ใช่ ไม่แต่ถ้าพูดตรงๆเลยอ่ะ กูมองว่าแบบ3ทีมว่ะ ถ้าพูดตรงๆนะ กูมองว่าซาเวดมัน คือถ้า
โดนผมว่าเขาตื่นลุงเขาตื่นผมว่าเขาตื่นสนาม
ตื่นกับซิกซิกใช่ใช่
ใช่ใช่เขาเล่นแปลกมากเลย
ไม่แต่ไรไอไลเกอร์ไม่ตื่นนะ
ใช่ไลเกอร์นิ่งจัดเลยแบบไม่ตามเกมจัดการสักอย่าง
ใช่ใช่กูบอกว่าไลเกอร์อะซิกซิก สองแก๊งอะที่แบบว่าแบบดีกีแบบไม่ตื่นที่อะไรเลยอะ
ใช่ครับใช่ ใครอนุญาตให้มึงแซงไอ้สัตว์ฮะ เเอาผ่านกูต้องเป็นที่หนึ่ง
เฮ้ยเอ็กมึงหาดิใครอ่ะ
กำลังหาอยู่ครับ
เออมึงหาดิไอ้เหี้ย แรงเกินนะนั่นแรงสัตว์เลยไอ้เหี้ยดูดิ
Sound muted.
มึงก็ลองแซงกูดูดิไอ้จุกมึงก็ลองแซงกูดู
ให้แดงเลยไงเขาหัวมุดด้วยอะหัวกูแดงเลยหัวกูอะ
เออมันแซงจริงแจ็คมันแซงจริงมึงลองแซงกูดิ แซงกูได้ปะไม่ได้แซงมึงนะเพราะว่าผมมึงไม่ตั้งอ่ะ
รออะไรอะกูมีเนี่ยกูมีหัวจุกเวลา แซงกูยากนะกูบอกเลย
ไอ้กูจะก้มหัวได้เลยวะ
กด X ไงกด X ค้าง
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นใบเหลืองไอ้เจตตี้ขึ้นมาทำไงอ่ะ
ฮาเลยบอกเลยว่าฮาเลยก็ต้องดัดสันดานหน่อยแหละถ้าแบบเนี้ย
จ็อกเกอร์ UF โผล่มาอีกแล้ว
อุ้ยโทษครับ
ชวนผู้หญิงแล้วพูดเพราะนะไอ้เหี้ย
เป็นแม่ครับ
เย้เธอแม่ครับหล่อจังอ่ะ
ตัวครับตัวครับ
เวลา
เฮียอะไรสัตว์
เวลากูโดนกระทืบอย่างเงี้ยมึงไม่เห็นช่วยกูเลยไอ้เหี้ยโดนเมียกระทืบอย่างเงี้ย ทำไมความถูกต้องมันอยู่ตรงไหนอ่ะไอ้เหี้ย
เฮียบอกโป๊กไอ้ควาย
พี่แจ๊คไปไหนพี่
รู้เยอะว่ากูจะมามันสไนป์ตลอดเวลาจริงๆเปิดช่องลุงเนี่ย
เปิดช่องลุงอะไรผมก็ stream
สองจอไอ้สัตว์
ใช่มัน iPad ไง
เออ iPad มันอะ
ตั้มบอลเฟเวอร์
อ่ะ ป้องไอ้เชี่ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
นี่ใครอ่ะ LK เหรอ
รู้เขาไป
ใช่
เย็ด ตีใครบ้างยังเนี่ยตีใครบ้างยังเนี่ย
ครับลุง
ยังเลยครับวันนี้จะตีแต่ยังไม่ได้ตีครับ
ตีใครตีใครอ่ะ
ซาเวดครับ
เชี่ย แจ็ค
ใช่เหรอ
จะล่อซาเวดว่ะเอาไอ้เหี้ยแจ็คหาย เฮ้ยแจ็คมันจะล่อซาเวดเว้ยแจ็คแจ็คแจ็ค
ลุง
พ่อประชุมในแก๊ง
จะไม่มีใครรู้เหรอ
ไอ้นะครับ
ยังครับ เริ่มพรุ่งนี้ครับ
ไอ้บอล
ลุง
ไอ้เหี้ยมันจะตีกับซาเวด
LK เหรอครับ
เออ
ตีกันตอนไหนอ่ะ
พรุ่งนี้
ไอ้เรื่องวันๆมาแล้วเนี่ยผมได้ดูขอบจอแล้วลุง
เออเรียกว่าโดนตบแน่เหี้ยโอเคโดนตบแน่ว่าซาเวดเดือด
คนมันน้อยคนมันน้อยไม่ใช่ลุงยังเห็นโพสต์รับอยู่เลย
ไอ้แจ็คไอ้เหี้ยโอเคตีซาเวด
ดีแล้วครับดีแล้ว
ดีละดีละดีละใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วยดีละ
อยากให้ซาเวดชนะ
ทั้งลัคกี้ทั้งดับเบิลเฮดมันก็โยนอีสปอร์ตหมดเลย คำเดียวครับว่าน้ำมันมันหมดครับมันหมดจริงๆครับคุณจูครับ
ทำไงครับเนี่ยเอโต้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคุณแจ๊คผมว่าอยู่ใกล้ๆข้างหน้าเราเอง
อะไรครับเนี่ยเข้ามาขายได้ไงครับเนี่ยโอ้ยงงจัง
ไม่รู้ครับผมรู้ในประเทศนี้
โอ้ยใหญ่อะอู้เลเลอู้เลเลลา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  เอ็กอยู่ทุกที่ที่เราไป
แต่เราคนน้อยมากเลยนะเราตีกับทีซิกรอบเนี้ย
ถ้าเราคนเยอะเราก็ชนะเลยครับผม
เออว่ะแพ้บ้างเถอะเนาะ จริงอยากแพ้
แพ้ก็ไม่ต้องเล่นไงไม่ต้องเล่นก็แพ้เลย
ไปคุกเข่ายอมเลยเหรอ
ขอมอบได้ไหมล่ะเอาไปบ้านมันเถอะไปเถอะขอร้องเถอะ
ขอร้องเถอะ
ครับใช่ เนอะ
อืม
อ๋อแล้วขำแล้วเนี่ยเอาก็แพ้ดิเราก็จะมายอมแพ้นี่ไงเนี่ยไปหน้าบ้านมันเลย
ลุงครับ24 25ผมก็อยู่นะ
ครับ
ได้ครับ27 28 29ผมก็ไม่อยู่ครับ
31 32 33 34 35 36ผมก็ไม่อยู่ฮะ
ไม่รู้เขาไปแต่29ละ
ว่า29ก็ไม่ได้ไปด้วยไอ้เหี้ยเวลาขาดนุ่มเลยกูบอกให้ ไอ้เหี้ยทำเป็นเล่นกูยังนับอยู่เลย70ชั่วโมงเขาอะ
ผมครบแล้วพี่อะมา6 โมงไหม
ไอ้เหี้ยไรสัตว์ ยังไม่ตื่นเลย
ไม่ตื่นอะไรพี่ขับรถทุกวันพี่ไม่ตื่นได้ไง
ต้องไปส่งทำทุลงธุระ
เขามี อีเวนต์เยอะจัดเลยนะเว้ย
ทุกวันจริงๆผมกล้าพูดเลยว่าเขาขับรถทุกวันอะ
จริง
ก็คนขับรถของบ้านอะมีกูคนเดียวไงเมียกู อยากสบายบ้างไง
เห็นแบบนี้มันผิดผู้ใด เห็นแบบนี้มันผิดหัวผู้ใด
แต่ในนี้ลุงหยุดยับจัด
ให้เข้ามาไวๆ
ธุระมันเยอะช่วงนี้กูทำฟันทำเหี้ยอะไรไงสัตว์
ซิง
แล้วมึงก็ควรต้องคิด
ไส้
คนเฮานั้นก็มีชีวิต แต่กันกันไปเสียไป บ่มักก็อยู่ไผมา
ดอออฟเดอะวอร์ปติครับวันนี้ฮะแม่
มาแล้วครับรายการที่ทุกคนต้องเจอกันทุกคืนไม่ว่าจะเป็นคุณรีเบิร์ตคุณแจ็คกี้คุณโกลเด้นเกตคุณจุกกู้มีหมดครับผมรวมคนดังเซเลบของ การเล่นดอกบอลครับวันนี้ก็มาเจอกันกับ การเล่นดอกบอลทั้งหมด 7-8 คนครับคุณแจ็คกี้
ใช่ครับ หิวข้าวฮะตอนนี้ผมยังไม่ได้ทานข้าวเลย
ตอนนี้เขากำลังฮิต DayZ กันนะคุณเต๋
เอาเลยครับผมใครจะเล่นเอาเลยครับลุยเลยครับแน่ ผมไม่ได้ขี้เกียจแล้วผมขี้เกียจวิ่งหาเพื่อนอ่ะคือมันนานแบบนานนาน 3-4 ชั่วโมงไง กว่าจะไปเจอเพื่อนกูตายประมาณ13 ร้อย13 รอบอ่ะจุกตายอยู่งั้นอ่ะ
มันเป็นความฮาที่เราจะได้เดินทางอยู่ด้วยกันนะน้อง
การเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมเอ่ย
ได้
พรุ่งนี้อะไรรู้นี้เราก็โอ้ใส่กันติ๊กๆละ
มันคนละมนซ้อมอะไร ชีวิตนี้บนไป ชีวิตนี้มัน
แหมบ้านเงียบเชียว
จะไปส้นปัด ผู้ใด เขาบอกหาก็ต้อง
เฮ้ยไอ้เซิร์กอยู่ทำไรเซิร์ก
เรือดอเหรอ
โอเคดอป่ะดอป่ะ
ได้พี่อยากเล่นเหรอ
ไอ้ดอป่ะดอป่ะ
ได้ครับดอตาสองตาแล้วผมลงไปกินข้าวแล้วก็จะอาบน้ำรอแล้ว
เอ้ยกินข้าวอาบน้ำรีบนอนไปไหนน้อง เฮ้ยกูมีทะเบียนเหลือนะแจ็ค
ทะเบียนอะไรอีกครับ ไม่เขาเห็นทะเบียน
WRG 888กูเขียนมาเองเลย เอาป่ะ ลูกกูวาดรูปด้วย
อ๋อขอบคุณครับแต่ไม่เป็นไรดีกว่า
ปวดหัวชิบหายกับเพลงที่แม่งเปิดอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวจะพาไปกินขี้ไก่ คอยบ่อยากเป็นน้องไหน
ทิมความฮักลง
เฮ้ยมึงวาดลงไปแซงคิวพวกมันจะทำไงวะแจ็ค
ไม่กล้าหรอกลุง กล้ามีหรอก แต่ถ้าใครกล้ามีผมเอาเข้าแก๊งเลยลุงเอาดีไหมถ้าใครกล้าแทงเราอะ
มันไม่มีใครแทงเราหรอก
ถือว่าใจถึง
เอออยากรู้ว่าใครโพสต์อ่ะ กูให้เอ็กซ์สืบให้ละ ถามก่อน เฮ้ยเอ็กซ์สรุปใครอ่ะ
ใครเปิดเพลงเฮียอะไรเนี่ย
ฮะ
ยังหาตัวไม่เจอครับ เขาลบไวมาก
Sound muted.
มึงก็รถไปจอดข้างหลังไม่ได้เหรอ
ได้ครับลุงแล้ว
ไอ้ตีมันเหนื่อยแล้วเนี่ยไม่ไอ้ตีมันเหนื่อยแล้วไปเล่นดอวอลดีกว่าไม่พูดเยอะ
เราไปดอยใช่ไหม ใช่
สึกี้ บางแง
ผมโคตรฟิตอะเดือนนี้ผมโคตรฟิตอะผมหยุดโคตรน้อยอะ
ไง เงินล้าน โอ้เพลงกำลังเพราะเลยอ่ะ
ผมเข้าน้ำแป๊บนึงครับเดี๋ยวเจอกันในเดือน
เจนครับ
นี่คือการปล้น
ปล้นอะไรครับ
มีเงินเท่าไหร่ วางไว้ตรงนั้นแหละ
700ครับ
วางไว้ที่พื้น
มัน
นี่คือการปล้น
มันอยู่ในกระเป๋าครับ
กูลองแกล้งปล้นดูดิตำรวจทำไง นี่การปล้น เอาเงินมาเท่าไหร่ส่งมาให้หมด ตำรวจถอยไป
ตำรวจช่วยด้วยครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เฮ้ยอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยอย่าวิ่ง
ตำรวจคุณตำรวจ
ครับลุงลุงใจเย็นครับลุงลุง
ตำรวจ
ครับลุง เดี๋ยวเขาจะปล้นตำรวจด้วยดิ
ไอ้เหี้ยตำรวจแม่งโคตรโง่เลยไอ้สัส
ไม่ได้โง่ครับแค่แตกตื่นสถานการณ์ครับลุง อะไรอะตี
ตำรวจแม่งโคตรโง่เลย
ทำไมอ่ะ
มันไม่ยอมวิ่งมาตะครุบกูไอ้สัสอาเต๋
ใช่เหรอ
เออ
ไปไหน
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน